ปวงข้าพระพุทธเจ้า ขอพระราชทานถวายพระพรชัยมงคล ขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากล โปรดอภิบาลประทานพร ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงพระเจริญด้วยจตุรพิธพรชัย พระเกียรติยศเกริกไกรแผ่ไพศาล สถิตยิ่งยืนนาน เป็นฉัตรแก้วร่มเกล้า ของปวงข้าพระพุทธเจ้า และผองพสกนิกร ตราบกาลนิรันดร์เทอญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหาร คณะครู และนักเรียน โรงเรียนวัดกิ่งแก้วเทวพัฒนาคาร โรงเรียนวัดกิ่งแก้วเทวพัฒนาคาร จัดพิธีถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และวันแม่แห่งชาติ เพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดี น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อีกทั้งให้นักเรียนได้แสดงออกถึงความเคารพต่อพระคุณของแม่
งดงาม ดังดอกไม้
ในวันที่ แปด สิงหาคม
สดใสชื่นใจเมื่อยาม
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
งามกิริยา ทุกเวลาทุกแห่งหน จิตใจ อ่อนโยนของแม่ช่างงดงาม มั่นคง ดุจดังภูผา ปะทะลมแรงหยุดพายุให้บางเบา แม่คอยป้องกันให้เรื่องร้ายบรรเทาดุจดังขุนเขา ป้องเมืองให้พ้น ภัย จะยากเย็นเพียงใด ไม่เคยท้อถอยจะนานนานเพียงใด ไม่เคยเปลี่ยนใจ สิ่งเดียวที่มายืนยันคือความรักอันยิ่งใหญ่ รักที่แม่มีให้กับแผ่นดินของเรา แม่คือผู้หญิงของแผ่นดิน สองแขนโอบกอดทั้งแผ่นดิน